สวัสดีค่ะพ่อตาบค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อตาบค่ะ ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 เนาะค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 เนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อเพิ่นฝันอีกก็สิมาตามอีกเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าบ่ฝันคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ คุณพ่อว่าฝันแล้วฝันมื้อใดคุณพ่อ
ว้ายฝันเหมือนวันก่อนแม่
ฝันเมื่อก่อนเนาะ
มันได้2 คืนแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่บ่ฝันบัดมันฝันเมื่อวานก่อน
ค่ะ ฝันแนวใดเนาะ
ฝันตั้งสี่ได้ฝันนั่นโอ้ยพ่อก็ฝันคักฝันแน่ว่า
อืม
ฝันมาได้2 คืนแล้ว ฝันว่ามาจากทั้งพูนย่างมาทางหน้ามาแก่แม่ย่างมาย่างมา
อืม
ฝันว่าพ่อผู้สาวคนหนึ่ง
อืม
ผู้หญิงเขาเป็นสาวหน่อยๆฝันเป็น มันก็คือเกี่ยวกับความรักความฮักคือจังแม่นผู้สาวเก่าหรือผู้สาวใหม่ก็บ่ฮู้ละ ก็แปลกว่าก็ถือว่าดวงดีอยู่
ค่ะ
บัดอีหนูน้อยก็แล่นมากอดมาหยัง <coughs> แล่นมากอด
ผู้หญิงน่ะบ่คะ
<coughs> ผู้หญิง
อืม
เขาก็บ่ทันมีผู้มีผัวก็เป็นสาวหน่อยๆ <coughs> เขาแล่นมากอดพ่อว่าซั่นจ้า
ค่ะ
อ้าว พ่อก็ตกตะลึงเลยแล้ว
อืม
เฮ้ย มึงคือมากอดกูได้จังไดวะ กูกับผู้เฒ่ามึงก็เป็นแสเป็นสาว ก็กอดกันไปกอดกันมาสักพักหนึ่งบัดพ่อก็ย่างมากันหนีจากกันไป ก็ย้านคนเห็น
อืม
ก็เลยย่างมาเรื่อยๆถนนเส้นนี้ละเส้นคู่เติมนี่ล่ะแม่
ค่ะ
ย่างมาก็มาพ่อผู้เฒ่า ผู้เฒ่านั่นบัดผู้เฒ่าคนนั้นบัดเรา สิเอาไก่ส้นมาให้มาขายให้
อืม
หลังจาก ออกมาจากอีหนูหน่อยมาแล้ว
ค่ะ
มาพ่อผู้เฒ่านั้นนั่งอยู่เถียงนั่งอยู่ท้อง
ค่ะ
เอาไก่กูนี่เมื่อแน่เฒ่าว่า
อืม
ไก่ตีไก่ส้นนี่กูสิขายมึง250ประทันเฒ่าว่า ห้วยไก่แดงจึงคืง
อืม
พอได้อุ้มมา
ค่ะ
มันก็พอซื้อแล้ว250แหมไก่ส้นตัวบักใหญ่แหม
ค่ะ
ไก่ตี
อืม ไก่ตี
เพิ่นเอามาเอาเมื่อเด้อกูสิขายมึงเฒ่าว่า
อืม อืม
เอาเมื่อสาอันกูสิขายมึงนะ250ขายบ่แพงเฒ่าว่าว้ายก็มันก็พอเอาแล้ววันพ่อใหญ่ว่า
อืม
ก็เลยอุ้มมาเลยนะ
ค่ะ
อุ้มมา เงินก็จักได้จ่ายบ่จ่ายก็บ่ฮู้ในความฝันอุ้มมาเลย
อืม แต่ว่าหั้นได้เอา
อุ้มมาเต็มมือเลยแล้วไก่เถิกแดงเกิง
โอ้ อืม
ว้ายว่ามันคือมันดวงดีแท้กูนี่ว่า
ค่ะ
ฝันว่าได้กอดผู้สาวกับพ้องนั่นก็มาฝันว่าพ่อใหญ่ก็มาขายไก่ให้
อืม ฝันดีคักเนาะอืม
ฝันดีอยู่ไก่นี่ไก่ตีไก่ส้นราคา250มันก็พอซื้อแล้วพอว่า
ค่ะ
มันราคามัน1,000 2,000เขาขายมันขายทำนี่ก็พอซื้อแล้วว่ะ
อืม
พ่อก็อุ้มมาเต็มมือเลยแม่
ค่ะ
อุ้มมาหอดเฮือนมับเลยแล้ว
อืม
แต่ว่ายางนี่บ่ได้ขี่รถ
ย่างเอา
เที่ยวนี่แปลกรถคันนี้บ่ได้ขี่
อืม
ย่างมาเรื่อยๆล่ะ
อุ้มไก่ย่างนำทาง
อุ้มหอดเฮือนมับเลยแม่
อืม
หลังจากออกจากอีหนูหน่อยมาแล้ว ก็ถือว่าหอดเฮือนมับเลยบัดนี้มาหอดเฮือนก็มันก็เลยหูเมือ
อืม
ว่าจังซั่นหูเมือ
ฝันส่ำนี้เนาะฝันสั้นๆ
แม่นฝันจังซั่นแต่ว่าฝันงาม
แต่ว่าฝันงามฝันดีอีหลีเนาะค่ะ
ฝันงามฝันดีอยู่ฝันว่าได้มีผู้หญิงมาหักมาลงได้จับได้บายเขา
อืม ค่ะ ได้กอดได้หอมอยู่แม่นบ่
แม่นเบิดแล้ว
แต่ว่าหั้นบ่ทันได้
บ่ได้หยังภายในบ่ได้หยังภายนอกได้เบิดแล้ว
อืม ค่ะ
ได้กอดได้หอมได้เขาว่าเขามักของท่านนี่เฮาก็มักเขาเขามักเฮาอย่างในความฝันน่ะต่างคนต่างหักมักกันอ้าวจีผายได้กูกับผู้เฒ่ามึงกับผู้สาวว่ามามักกูได้จังได๋น้อไอ้หนูว่า
โอ้ อืม ค่ะ
ก็เลยได้กอดได้หอมจับโน่นจับนี่ไป
อืม
แล้วก็พ่อชักพักนึงก็ต้องก็เห็นแต่ยานคนพ่อต้องก็เลยเผาอย่างนี้มาหักย่างลูกเดียว
อืม
รถกับบริที ย่างมาเมื่อพ่อพญายบัน
อืม
เรานั่งอยู่กระท่อม ห่วยเราว่าเอาเมื่อไกลเราว่า กูจะขายมึงเราว่า250บ่ขายแพงหรอกไก่ตีไก่ส้นเนี่ยเราว่าแดงจึงคืง
ค่ะ อืม
ไก่ตัวนั้นก็บอกน้อยอยู่โอ้ยก็พ่อซื้อแล้วว่าคือได้ใจหรอก ตอนเงินได้ใจบ่ได้ใจพ่อกับบุคคลพ่อได้อุ้มเอาเลยอุ้มมาเลย
อุ้มเอาเลยโอ้
อุ้มย่างลูกเดียว
ค่ะได้แล้วเนาะถ้าว่าซั่นอืม
น้อยหอดเฮือนมาอุ้มหอดเฮือนมาหอดเฮือนก็ตกตึงเลยเข้าเมืองเลยบาดนี้
ค่ะ อะบ้านนี้สิถามคุณพ่อได้บัด
ว่าจังซั่น
บ้านเลขที่บ้านเท่าใดน้อ
หัวเลขที่บ้านก็52แล้ว
52เนาะเลขที่บ้านเพราะว่าคุณพ่ออุ้มไก่มาเรือนเนาะ
แม่น หอดเฮือนมา
ค่ะบ้านที่นี่เนาะ เลขที่บ้านได้แล้วราคาไก่นี่250เป็นบ่คะ
แม่น
ราคาไก่นี่ 250 ค่ะบ้านนี้ถ้าสิตีเลขจากฝันบัดนี้
250ยังจำได้เท่าซุมื้อ
อันนี้ คุณพ่อสิให้ ตีเลขจากฝันให้บ่หรือว่าสิเอาราคาไก่กับบ้านเลขที่เลย
บ้าตัวมันที่แน่ๆนี่ก็ตัวมันแน่ๆนี่ก็มันมางามได้นี่ก็ บ้านเลขที่นี่ก็
ค่ะ
52นี่ละตัวหนึ่งลมหนึ่ง
มักตัวนี้ว่าซะ
มักตัวนี้ก็มักคักคือกัน
ค่ะ
แล้วก็ราคาไก่250นี่คำว่า250นี่มันก็มี2มี5มันก็สูสีกับบ้านเลขที่มันก็น้ำเดียวกัน
ค่ะ ก็ตัดกับหมุนเอาในนี้เนาะ
แม่นเฮาก็หมุนไปหมุนมามันก็2
ค่ะ
3 หลุม
อืม ค่ะ
5225เอ้ยหรือเส้นว่าไก่มันก็มี0มีหยัง05หรือ50 หยังสินะไม่บนก็ล่างสินะพอคิดว่า
ค่ะ ค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมสิตีจากความฝันก็สามารถตีได้เนาะคุณพ่อ
ตีได้ ตีได้
คอมเมนต์ใต้คลิป
แม่น
ค่ะเพราะว่าคุณพ่อนี่ น้ำผู้ชายหรือว่าน้ำผู้เฒ่าก็ได้เนาะ
โอ้ผู้เฒ่าแล้ว
มีผู้หญิงมากอดเนาะค่ะ
แม่น ผู้หญิงน่ะมันต้นนี้มันบ่แม่นหยังนะมันคล้ายๆว่ามันโศกขวนดวงอิหยังสินะ
อืม อืม
ขวนคือผู้เฒ่าว่ามันขวนเงินขวนทอง ฝันเห็นผู้ญาผู้หญิงมาฮักมาลงหยังสิแม่นๆอยู่
อืม
อาจจะไปเจอก็มีโศกมีลาภหยังสักอย่างนะแต่ว่าที่ว่าพ่อมักนี่คือว่าพ่อใหญ่น่ะขายไก่ให้นี่แหม่
อืมคุณพ่อคิดว่าสิมีโชค อืมผู้เฒ่าเนาะ
ผู้เฒ่า
ไก่ก็เก้าอยู่แล้วผู้เฒ่าก็เก้าได้คุณพ่อ
เก้า แม่น
ไก่นี่ก็เก้าผู้เฒ่าก็เก้า
เก้า
สิบ่เก้าเก้า เก้าเก้าหรือ 991
บ้าเก่าๆมันบ่แม่นดอกคันแม่นเด็ก3ตัวบนนี่พ่อก็สิตีให้9 9 905 แม่น
905 เป็นจั่งใดคือว่า905
ไก่เล่าว่ามัน250นี่แหม่
อืม
ไก่ตีไก่ส้นแดงอยู่คือเขาอุ้มมากับตัวเลย
อืมเอาเก้าใส่ว่าซั่นซะ
ผู้เฒ่าเก่าซะ
อืม
บัดนี้ราคาเราว่า250
คุณพ่อมัก50ว่าซั่นซะ
มัก 50หรือไม่ก็05ถ้าเป็นเก่าก็3ตัวบนนี่ก็905หรือว่า 950ตอนนั้นแล้ว
อืม อืม ค่ะ
ถ้าล่างก็52บัดนี้พอ
อืม
มันไกลๆกันแหมไอ้พอบัดนี้ก็มีหาคือเก่าไอ้ไก่เขาขายให้ก็รักหาคือเก่าแหม
ค่ะ อะเอาจั่งซี้ซะเนาะ คุณพ่อให้แนวทางมาแล้วเนาะค่ะถ้าตีจากฝันคุณพ่อให้950เนาะ
แม่น
ถ้าเกิดว่า เอาเลขที่ผู้เฒ่าบอกราคาไก่ก็คือ250เนาะ
แม่น
แล้วก็บ้านเลขที่ก็คือ 52แขนมากแห้งก็คือ52เนาะ
52 แม่นมา52 มากที่สุดเลยล่ะ
ค่ะ นอกเหนือจากนั้นค่ะให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังความฝันและก็ตีเอาเนาะคุณพ่อเนาะค่ะตีเอาคอมเมนต์ใต้คลิปนำเนาะค่ะ
แม่น แม่นอยู่
ว่าความฝันของพ่อตาบในคลิปนี้เนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแห้งเพิ่นว่าท่านผู้ชมตีเอาได้เลขตัวใดคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะพูดคุยเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทางอื่นเนาะค่ะ เป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมท่านอื่นนำเนาะค่ะขอโทษขออภัยค่ะท่านผู้ชมค่ะเว้าโดนหลายก็รั่วเนาะค่ะค่ะคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ว่าบ่มีแล้วพอฝันสั้นๆแข็งๆฝันงามๆเลยแค่นี้แล้วชัดเจนมาก
ฝันซ้ำนี่เนาะ
แม่น
รอเบิ่งว่าโค้งสุดท้ายนี่สิฝันอีกบ่เนาะคุณพ่อค่ะถ้าฝันก็สิมาตามให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะถ้าบ่ฝันคลิปนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อ
แม่น แม่น โค้งสุดท้าย
เพราะว่างวดว่างหันเลขคุณพ่อเข้าเนาะค่ะคุณพ่อให้งามๆเลยเนาะแค่ 2คุ้มโค้งสุดท้ายคุณพ่อให้
เข้า แม่น งามๆ 15 51 งามเข้าเต็มๆเลย
31กับ15 เนาะค่ะ ฝันคักค่ะ ฝันคักฝันคักคือรอบนี้เนาะค่ะรอบนี้ก็ฝันคักคือกัน
แม่น รอบนี้ก็ชัดเจนแห้ง
ค่ะ
250เราอ่ะ
ค่ะ
บางทีมันก็25มันก็ใกล้เคียงกันแล้วพอว่าจะได้มันก็หนีบ่พ้นดอก
ค่ะ บ่แน่ค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ อาจสิมาอีกเป็นงวดที่2เนาะคุณพ่อเนาะอาจสิมา 2งวดติดค่ะบ่แน่ก็ลองเบิ่งค่ะเทื่อได้โชคใหญ่กับคุณพ่อในงวดนี้เนาะค่ะ
แม่นแม่นแน่ แม่น
ขอบคุณพ่อตาบหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะคุณพ่อค่ะสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อตาบค่ะในงวดวันที่16กุมภาพันธ์2568นี่ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่2ของพ่อตาบเนาะค่ะพ่อตาบนี่เพิ่นฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าในความฝันนี่ฝันว่า
ครับขอบคุณครับ
มีผู้หญิงเพิ่นว่าเป็นผู้สาวซ้ำน้อยเพิ่นว่า แล่นมาแล้วมากอดเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ พ่อตาบนี่ก็ได้กอดได้หอมเพิ่นว่าเต็มที่เลยเพิ่นว่าแต่บ่ทันได้เอาเพิ่นว่าค่ะหักห้ามใจไว้เพิ่นว่าในความฝันก็เลยย่างหนีจากผู้สาวผู้นั้นเนาะค่ะหลังจากกอดหอมจุใจแล้วเพิ่นว่าย่างหนีจาก มาแล้วมาพ้อผู้เฒ่าเพิ่นว่านั่งอยู่ใต้กระท่อมน้อยข้างทางเพิ่นว่ากระต๊อบน้อยเนาะค่ะข้างหนทางเพิ่นว่า ผู้เฒ่าก็เลยถามเอาไก่ให้เพิ่นเพิ่นว่าเป็นไก่ตีตัวบักใหญ่หนึ่งเพิ่นว่า ถามเอาไก่ให้พ่อตาบเนาะค่ะตัวหนึ่งพ่อตาบนี่ก็ได้เอานำเนาะค่ะผู้เฒ่าผู้นั้นบอกว่าไก่ตัวนี้ราคา250บาทเด้อว่าซั่นเอาไปว่าซั่นพ่อตาบก็ได้รับเอานำแต่ในความฝันนี่จักได้จ่ายเงินหรือบ่เพิ่นว่าค่ะหูแต่ว่าอุ้มไก่นี่ย่างมานำทางย่างมาจนฮอดเฮือนเพิ่นว่าก็เลยหูเมื่อเพิ่นว่าพ่อตามให้แนวทางมาเนาะค่ะ250เนาะค่ะเป็นเลขผีผู้เฒ่าบอกราคาไก่ตีเนาะค่ะ ราคา252วงกลมให้เนาะค่ะเป็นบ้านเลขที่ของพ่อตาบเองเน้นมักตัวนี้แห้งเพิ่นว่าบ้านเลขที่เพราะว่าได้อุ้มไก่มาเฮือนเพิ่นว่าค่ะ ราคาตีจากฝันนี่ก็คือ905เนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันเลข3ตัวเพิ่นว่าผู้เฒ่านี่ตีเป็น9เพิ่นว่าค่ะ05นี่เพิ่นเอามาจาก เลขราคาไก่เนาะค่ะ ตัดเอา2ตัวท้ายเนาะค่ะ เพราะว่าราคาไก่นี่250เพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นสิเอาเก้ามาใส่ทางหน้าเพิ่นว่า เพราะว่าผู้เฒ่าเป็นคนเอาให้เพิ่นว่าค่ะ ก็คือ905เพิ่นว่าเป็นเลขตีจากฝันเป็นแนวทางของพ่อตาบเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคน แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ